ถ้าคุณยังคิดว่าแค่มีโลโก้สวยๆ คือการมีแบรนด์ อาจถึงเวลาที่ต้องทบทวนใหม่ค่ะ ทั้งระบบเลยค่ะ โลโก้สวยไม่ใช่แค่การสร้างแบรนด์ แต่คือผลลัพธ์สุดท้ายของการเข้าใจแบรนด์อย่างลึกซึ้ง พี่แอนนัสมนเป็น brand strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า ยี่สิบ ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร สวัสดีค่ะ นี่คือ ห้า สอง เจ็ด Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับครูพี่แอนนัสมนค่ะ จะสรุปเรื่องราวให้เข้าใจง่ายที่สุด เหมือนมีที่ปรึกษาด้านแบรนด์อยู่ข้างคุณค่ะ และนี่คือ Brand Weekly Recap สรุปแบรนด์สัปดาห์นี้ โลโก้ไม่ใช่จุดเริ่มของแบรนด์ สรุปประเด็นสำคัญจากโลกของแบรนด์ตลอดทั้งสัปดาห์ให้ให้คุณทันเทรนด์เข้าใจทฤษฎีใช้ได้ทันที รวมทุกเรื่องแบรนด์ในรอบสัปดาห์ที่คุณอาจพลาดไปค่ะ เพราะอยากให้คุณมีแบรนด์ที่ชัดและสร้างจากข้างในไม่ใช่แค่ชื่อสวยๆ หรือโลโก้ดูดีค่ะ สรุปประเด็นเด่นเรื่องแบรนด์ในรอบสัปดาห์ให้ง่ายเข้าใจไวและเอาไปใช้ต่อได้ทันที สัปดาห์นี้ค่ะเราคุยกันทั้งสัปดาห์เรื่องโลโก้ไม่เท่ากับแบรนด์ หลายคนยังเข้าใจว่าการจ้างออกแบบโลโก้เท่ากับการมีแบรนด์เรียบร้อย แต่ความจริงคือแบรนด์มีความลึกซึ้งกว่านั้นมาก เราจะย้อนดูวันต่อวันว่ามีประเด็นไหนที่คุณควรรู้บ้างนะคะ เมื่อวันจันทร์ค่ะ โลโก้ไม่เท่ากับแบรนด์ค่ะ Brand Truth Monday โลโก้เป็นแค่สัญลักษณ์ค่ะ ที่ช่วยให้คนจำแบรนด์ได้ แต่แบรนด์คือความรู้สึก ความเชื่อและความสัมพันธ์ที่คนมีต่อธุรกิจของคุณค่ะ เหมือนเวลาเรารู้สึกผูกพันกับมูจิ ไม่ใช่เพราะโลโก้เรียบๆค่ะ แต่เพราะปรัชญาที่สื่อว่า less is more สรุปค่ะ โลโก้เป็นแค่ปลายทางไม่ใช่จุดเริ่ม พอวันอังคารค่ะ Brand Identity กับ Visual Identity ใน Decode the Brand หลายคนค่ะเอาคำว่าอัตลักษณ์แบรนด์ไปเท่ากับโลโก้ เท่ากับฟอนต์สี แต่นั่นคือ Visual Identity ค่ะ คือสิ่งที่ตาเห็น Brand Identity คือภาพรวมของตัวตนแบรนด์ค่ะ เช่นนิสัย Character ค่ะ น้ำเสียงแรงบันดาลใจ อย่างเคสที่เราพูดถึงคือมูจิแบรนด์ค่ะ คือสื่อความเป็นตัวตนแบบไม่ต้องมีแบรนด์ก็มีคุณภาพได้ หรือความเรียบง่ายที่มีความหมาย หรือเคสจากไทยค่ะ คือ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านสะดวกซื้อของคนไทย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครบทุกอย่างใกล้บ้าน ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต ไม่ใช่แค่ร้านขายของค่ะ สรุปง่ายๆคือถ้าไม่มีตัวตนภาพลักษณ์จะไม่จับใจ วันพุธค่ะ SME ทำโลโก้จ่ายไปหลายหมื่น แต่ยอดไม่ขึ้นค่ะ หรือในช่อง SME Hit or Miss ค่ะ ร้านหนึ่งค่ะลงทุนทำกราฟิก จ้างมือโปรทำโลโก้ให้สุดปังค่ะ แต่ยอดขายก็ยังไม่กระดิกค่ะ เพราะลูกค้าจะไม่ได้ว่าร้านนี้มีดีอะไร โลโก้สวยไม่ช่วยขายค่ะ ถ้าข้างในไม่มีสาระที่เชื่อมโยงได้ บทเรียนก็คืออย่าเริ่มจากโลโก้ให้เริ่มจากจุดยืนของแบรนด์ก่อนเสมอ เพราะวันพฤหัสค่ะ เป็นเรื่องการถามตอบ ต้องมีโลโก้ก่อนไหมค่ะ Brand Strategy Clinic คำถามที่เจอบ่อยมาก แล้วคำตอบคือไม่จำเป็นค่ะ ถ้ายังไม่รู้ว่าแบรนด์ของคุณอยากให้คนจำว่าอะไร จะออกแบบโลโก้ยังไงก็ไม่โดนค่ะ เพราะโลโก้ที่ดีต้องสรุปแบรนด์ไม่ใช่สร้างแบรนด์ค่ะ ข้อคิดคือโลโก้ไม่ควรออกแบบก่อนแบรนด์ถูกวางรากฐาน พอวันศุกร์ค่ะ Behind Grey Ray ค่ะทำแบรนด์ให้เชื่อในตัวตน แบรนด์ Grey Ray ค่ะ ไม่เคยพูดว่าเราคือปากกา หรือเราคือดินสอ แต่พูดว่าเราเข้าใจคนที่คิดมากแต่ไม่ซับซ้อน นั่นแหละแบรนด์ตัวจริงที่คนรู้สึกว่าเขาเข้าใจเราและทำให้คนอยากซื้อซ้ำโดยไม่ต้องลดราคาค่ะ จากแบรนด์ Grey Ray ค่ะ ความเชื่อที่ชัดเจนมีพลังมากกว่าแค่ดีไซน์สวยๆ พอวันเสาร์ค่ะ สูตรสร้างภาพจำแบรนด์ Real Brand Formula ขั้นตอนสร้างแบรนด์ที่มีภาพจำชัดเจนที่เริ่มจากเข้าใจลูกค้าค่ะ นิยามจุดยืน วางบุคลิกภาพ ออกแบบประสบการณ์ แล้วค่อยทำโลโก้ค่ะ ซึ่งเป็นขั้นสุดท้าย Key Takeaway คืออะไรคะ โลโก้ต้องสรุปสาร ไม่ใช่เป็นสารทั้งหมดค่ะ สรุปทั้งสัปดาห์ สรุปทั้งสัปดาห์นี้เราอยากให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจว่า โลโก้ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของแบรนด์ค่ะ แต่คือเครื่องมือที่ใช้สะท้อนตัวตนที่วางมาอย่างดีเท่านั้นค่ะ แล้วคุณอยากเริ่มสร้างแบรนด์อย่างมีทิศทาง เริ่มตอนนี้วันนี้ที่ ห้าสองเจ็ด Talk ค่ะ ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง คลิกลิงก์ใต้โพสต์ค่ะ หรือทักแชทคำว่าสนใจเพื่อรับสิทธิพิเศษทันที อย่าปล่อยให้โลโก้นำแบรนด์ค่ะ ให้แบรนด์เป็นคนบอกว่าโลโก้ควรเป็นแบบไหน
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊กเจ็ดเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
อย่าลืมย้อนดูความเข้าใจผิดเรื่องแบรนด์แล้วเริ่มต้นให้ถูกก่อนเสียเวลาไปกับโลโก้ ถ้าชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆเหล่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ห้าสองเจ็ด Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย แล้วถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์หรือต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไปค่ะ ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือมีแบรนด์ของตัวเองด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ